ปิดกล่องเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมากินคุกกี้กันก่อนนะคะแอบกินไปหนึ่งคำแล้วค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะต่อตอนกินคุกกี้เสร็จเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็กินคุกกี้หมดไปแล้ว เหลือแต่เยลลี่นะคะเดี๋ยวเราจะมากินกันเยลลี่รูปหัวใจ ต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวมาเก็บกันค่ะ เก็บกล่องก่อน เดินเข้าไปเลย นี่ก็คือหนังสือนะคะ เยลลี่ก็เก็บเข้าไป มากินต่อกันเถอะค่ะ ต่อไปมากินน้ำนะคะ เชิญ ต่อไปนะคะทำคณิตศาสตร์ค่ะ